สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวเสื้อตัวนี้กันนะคะ เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อ ตัวต้นแบบนะคะ ที่เราทำตอนเราสอนถักนะคะ ต้นแบบนะคะ มีแค่ตัวเดียวนะคะ ก็คือตัวนี้ จะมีลายพัด ซ้อนนะคะสองแถวนะคะแบบนี้นะคะ เสื้อจะเป็นเสื้อคอกระเช้า เสื้อคอกระเช้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันเป๊ะกับด้านหน้าเลยนะคะ เสื้อคอกระเช้าจะเป็นคอกระเช้าแบบปกติเลยนะคะ เราไม่ได้โพ้ง ไม่ได้โพ้งนะคะตัวนี้ ไม่ได้โพ้งก็คือ ด้านในตรงนี้นะคะ ตรงแถบตรงนี้ปกติแล้วถ้าเป็น เสื้อคอกระเช้าที่อยู่ตามตลาดทั่วไปนะคะ เขาจะไม่โพ้งแบบนี้ เสื้อตัวนี้ก็จะไม่โพ้งเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นต้นแบบ สีแดงเลือดหมูค่ะ ดูไม่ค่อยชัดใช่ไหม มีกระเป๋าซิปตรงนี้ค่ะ ไซส์นะคะ ไซส์ XL ไซส์ XL เท่ากับ ตามตลาดเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูสีชัดๆอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะวัดความยาวกับรอบอกให้ดูนะคะ ตัวนี้มีแค่ตัวเดียวนะคะ เรามีขายในไลน์ช้อปปิ้งนะคะ มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ชื่อสินค้าในร้านในไลน์เรานะคะ จะเป็น ผลงานนักเรียนนะคะ หรือไม่ก็ต้นแบบเสื้อนะคะ จะอยู่ในชื่อสินค้าคือต้นแบบเสื้อ ต้นแบบถักเสื้อ หรือไม่ก็ผลงานนักเรียนค่ะ ผลงานนักเรียนก็คือตัวที่นักเรียนถักตัวแรกนะคะ ตัวนี้ก็จะมีถักผิดบ้างนะคะ ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็สวยอยู่นะ ก็จะเอาไปขายในช้อปปิ้งในไลน์ช้อปปิ้งนะคะ ก็ราคาถูกกว่าปกติ ถูกกว่าปกติก็ไม่ถูกมากนะ <laughs> เพราะว่ามันจะเป็น2ชั้นแบบนี้ ลายพัดเป็น2ชั้นแบบนี้ เดี๋ยวทุกคนไปดูแล้วกันนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะคะ เป็นเสื้อต้นแบบ เป็นชื่อสินค้าจะเป็นเสื้อต้นแบบนะคะ แล้วก็ ผลงานนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูค่ะ ขนาดรอบอกเสื้อ วัดจากด้านนี้ วัดจากด้านนี้ ด้านซ้าย ไปด้านขวา คือใหญ่มาก 40 54 54 รอบอก54เลย ความยาวจากไหล่ ลงมาถึงขอบ24 นิ้ว โอเค ตามนี้นะคะ ลิงก์สั่งซื้อนะคะ แล้วก็ราคานะคะ อยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดติดตามแล้วก็เพิ่มเพื่อนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ